ชัยชนะเหนือองคุลีมาลชัยชนะที่ไม่ใช่ด้วยการฆ่า แต่คือการเปลี่ยนใจฆาตกรให้กลายเป็นพระอรหันต์จอมมหาโจรแห่งป่าเชตวันในอดีตนานมาแล้ว ณ เมืองสาวัตถี มีมหาโจรผู้หนึ่งชื่อว่า องคุลีมาล เขาเป็นชายหนุ่มผู้มากด้วยสติปัญญาเด่นเกินใคร ศึกษาศาสตร์ต่างๆ จนเป็นที่รักของอาจารย์ แต่กลับถูกเพื่อนร่วมสำนักใส่ร้ายให้เกิดความเข้าใจผิดอาจารย์จึงมุ่งหมายจะกำจัดองคุลีมาลอย่างแนบเนียน เขาหลอกให้ศิษย์เอกของตนทำพิธีกรรมบูชายัญ โดยสั่งให้นำนิ้วมือมนุษย์หนึ่งพันนิ้วมาเป็นของบูชาด้วยความเคารพและศรัทธาต่อครู องคุลีมาลจึงกลายเป็นมหาโจร ไล่ฆ่าผู้คนโดยไม่เลือกหน้า เขาใช้เชือกมาร้อยนิ้วมือของเหย้าเป็นพวงคล้องคอ จนได้ชื่อว่าองคุลีมาลแปลว่าผู้มีพวงมาลัยนิ้ว พระพุทธเจ้าเสด็จไปหางคุลีมาลข่าวขององคุลีมาลโด่งดังไปทั่วเมือง ใครๆก็หวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่า แม้แต่กองทหารก็ไม่อาจปราบได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทราบว่าชายผู้นี้มีบารมีแห่งพระอรหันต์แฝงอยู่ เพียงขจัดอวิชชาออกเสีย ก็สามารถบรรลุธรรมได้จึงเสด็จเข้าไปในป่าเพียงลำพังวิ่ง แต่ไม่มีวันตามทันเมื่อองคุลีมาลเห็นพระพุทธเจ้าเดินผ่านทาง เขาแปลกใจไม่มีใครกล้ามาทางนี้ ผู้ใดช่างบังอาจ องคุลีมาลคว้าดาบ ไล่ตามพระองค์อย่างรวดเร็ว แต่ยิ่งวิ่งกลับเหมือนพระองค์เดินหนีไปอย่างช้า เขาไม่ว่าเขาจะเร่งฝีเท้าเท่าใดก็ไม่อาจตามทันทั้งที่พระพุทธเจ้าเดินธรรมดา ส่วนเขาวิ่งอย่างเร็วสุดชีวิตเมื่อวิ่งถึง ระยะทางสามโยชน์ วงเล็บเปิดประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตร วงเล็บปิด องคุลีมาลก็ยืนเหนื่อยหอบ ตะโกนว่าสมณะ หยุดเสียที พระพุทธเจ้าจึงหันมามองด้วยดวงตาเปี่ยมเมตตา แล้วตรัสว่าเราหยุดแล้ว องคุลีมาล แต่ท่านยังไม่หยุดประโยคที่เปลี่ยนฆาตกรให้กลายเป็นอรหันต์คำว่าเราหยุดแล้วหมายถึง พระพุทธองค์ทรงหยุดการทำบาปทั้งปวงแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุดหมายถึง องคุลีมาลยังหมุนอยู่ในวังวนของบาปกรรมประโยคนั้นเหมือนสายฟ้าแห่งสติ แทงทะลุทะลวงใจองคุลีมาลให้ตื่นขึ้นในบัดดลเขาทิ้งดาบ คุกเข่าลง ร้องไห้ และกราบแทบพระบาท ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าขออุปสมบท ขอเป็นสาวกของพระองค์พระพุทธเจ้าประทานการบวชแก่เขาทันที ด้วยเพียงคำว่าเอหิภิกขุแปลว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดจากมหาโจรราชการ สู่พระอรหันต์พระองคุลีมาลเปลี่ยนตนเองโดยสิ้นเชิง ตั้งใจบำเพ็ญเพียรในป่าลึก รับทุกคำดูหมิ่นจากชาวบ้านโดยไม่โต้ตอบ จนวันหนึ่ง ท่านก็บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์บทพาหุง ตอนองคุลีมาล อังคุลีมาลวะสัง ภูสิทันทคันถัง คันทิตมุทะ ปฏิวิชะ วิกุปมานัง ขิปัง คุณูปสมัมมาปิ สมันตโตนัง ทาวันตัง นภวะ มุนิชินัง อหัง นมามิแปล พระผู้มีพระภาค ทรงชนะมหาโจรชื่อองคุลีมาล ซึ่งมีพวงมาลัยนิ้วคล้องคอ มือถือดาบเดินตามพระองค์ด้วยความโกรธ วิ่งไล่ตามพระองค์ไปสามโยชน์ แต่ไล่ไม่ทัน ด้วยเดชแห่งพระมโนมยิทธิ และพระคุณธรรมอันยิ่ง ทรงเปลี่ยนโจรให้กลับใจเป็นอรหันต์ได้ ข้าขอน้อมนมัสการพระจอมมุนีผู้ชนะองค์นั้นด้วยเกล้าข้อคิดจากชัยชนะนี้ ไม่มีใครเลวเกินกว่าจะกลับใจได้ ผู้ชนะอย่างแท้จริงไม่ใช่ผู้ฆ่า แต่คือผู้เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร คำเพียงหนึ่งคำที่มาจากใจอันบริสุทธิ์ อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้